สวัสดีค่ะ ความโปร่งใสตรวจสอบได้เป็นสิ่งที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ความสำคัญมาโดยตลอดค่ะ เนื่องจากที่ผ่านมาได้มีผู้ไม่หวังดีกับประชาชนผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ด้วยการปล่อยข่าวหรือว่าส่งจดหมายข่าว หลอกลวงไปยังพี่น้องประชาชนผู้ที่ต้องการเสี่ยงโชคค่ะว่าจะมีการออกเลขล็อก วันนี้ล่ะค่ะรายการความหวังสร้างกำลังใจ จึงได้เดินทางไปติดตามกิจกรรมสลากสัญจร ซึ่งทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ตั้งใจเดินทางไปแสดงกระบวนการออกรางวัล ให้กับพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัด ได้ตรวจสอบความบริสุทธิ์กัน วันนี้เราเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ในการที่จะให้เกิดความน่าเชื่อถือนั้นนะครับ มันต้องเป็นทั้งระบบนะครับ ระบบการจัดการนะฮะอุปกรณ์นะครับ และวันนี้เราได้สื่อสารให้กับพี่น้องประชาชน ได้เห็นนี่คือการถ่ายทอด ซึ่งเป็นครั้งแรกหลังจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เราจะสื่อสารให้เห็นว่าความโปร่งใสความชัดเจน ว่าอุปกรณ์เป็นอย่างไร ผู้แทนหรือคนที่เข้ามาเนี่ยคือใคร คือตัวแทนภาคหลายสาขาอาชีพ โดยเฉพาะยิ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท้องถิ่นก็มีสื่อมวลชนก็มี เพราะเงินที่ซื้อสลากคือเงินประชาชนครับ เราเป็นผู้บริหารจัดการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและโปร่งใส เพื่อนำเงินของประชาชนเนี่ยให้อยู่ในกระบวนการที่ถูกต้องและเหมาะสม และปลายทางคือผู้รับรางวัล ปลายทางคือผู้ไม่ถูกรางวัล คือผู้เจ็บไข้ได้ป่วยคนพิการ งานการศึกษา ทุนการศึกษา ตลอดจนดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมก็ของประชาชน
ได้เห็นแบบนี้แล้วขอยืนยันได้เลยนะคะว่าเลขล็อกไม่มีค่ะ มีแต่เลขหลอก ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ที่สร้างความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย